ไปเบิ่งในช่วงอะโหลโปข่าวมื้อนี้ค่ะเฮาก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคือกันสิเป็นเรื่องหยังไปติดตามกันค่ะ ฮัลโหลโปข่าวมื้อนี้มีข่าวเรื่องราคาน้ำมันมาฝากกันค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรัฐบาลได้ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลและน้ำมันเตาที่ใช้ผลิตไฟฟ้าเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึงหกเดือนเพื่อแก้ปัญหาก๊าซธรรมชาติผลิตไฟฟ้าราคาแพงส่งผลให้ค่าไฟฟ้าลดลงหน่วยละหนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ค่ะคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันดีเซลและน้ำมันเตาที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าและขายไฟฟ้าทั้งเบิดให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.โดยกำหนดให้จัดเก็บภาษีสรรพสามิตในอัตราศูนย์ มีผลบังคับใช้จนถึงวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ รวมเป็นระยะเวลาหกเดือนพอดี จากการที่การผลิตกระแสไฟฟ้าของไทยในปัจจุบันกว่าร้อยละหกสิบผลิตจากก๊าซธรรมชาติหรือว่า เอ็น จี แต่ราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกปรับโตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ประกอบกับค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงส่งผลให้ต้นทุนการผลิตกระแสไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ก็จำเป็นต้องใส่น้ำมันดีเซล บี ศูนย์ และน้ำมันเตามาเป็นเชื้อเพลิงทดแทนก๊าซธรรมชาติค่ะการปรับลดภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันในเทื่อนี้สิซอยลดต้นทุนในการผลิตไฟฟ้า เฮ็ดให้ประชาชนมีภาระค่าไฟฟ้าลดลงประมาณหนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ต่อหน่วย ซึ่งก็สิเฮ็ดให้การผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคในภาคอุตสาหกรรมมีต้นทุนการผลิตที่ลดลงพร้อมค่ะ เพราะว่าค่าไฟฟ้าซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตที่สำคัญลดลงนั่นเองค่ะฮัลโหลพวกข้ามือนี้ลาไปก่อน สิมีเรื่องใดมาฝากกันต้องติดตามมือต่อไปค่ะ